สวัสดีตอนเช้าๆจ้ามาหา
สวัสดีครับ
เอายังไม่เห็นเอาไหมเอาไหม
สวัสดีครับ
จ้าหลังฝนตกเขามาหาเห็ดเพาะแล้วจ้ะ ปลาสะอ่อนสะอ่อนพี่น้อง คุณนะขาว หัวขาวจนพรจนแผ่นอยู่จ้ะ
นี่
เขาก็เก็บมาแต่เช้าพุ่นแล้วเนาะไอ้เนาะแต่ว่าบ่ได้ถ่ายฝนมันตกเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ไอ้นี่ เอามาเก็บมาก่อนเลยก็ได้นี่ ไล่ลงมาไอ้ไล่ลงมานี่ จ้ะจุ่มลงนี่ไปค่ะ
อืม
ฝนตกใส่เพิ่นโพเลยจ้ะ
โอ้หัวคัก
แม่น
โอ้คัก
ออกหลายคักหลายเนี่ยจ้ะ
คนกันหลาย
แม่แม่นเบิดเนี่ยไอ้เนี่ยแม่นเบิดเนี่ย คนก็หลาย
โอ้ได้พูดเป็นถุงหิวบักไงวะนะ
จ้ะ ไล่ไปพุ่นอ่ะ เดี๋ยวเราใส่เบิ่งยอดที่เขาได้เด้อว่าเขาได้หลายปานใด อืม อืม เบิดพุ่นละ แม่นเบิดจากขาวๆนั่นก็แม่นพุ่นน่ะ
อุ้ย
เดี๋ยวไอ้มาไล่มาพี่เพีย อืมค่ะ โอ้มื้อนี้วันที่ ยี่สิบ สี่ พฤษภาคมสองห้าหกแปดเด้อจ้ะพี่น้อง เราก็บ่ได้บอกฮอดมื้ออันนี้อีกแล้วนึง
เอา
พอกันกับพี่กัดเก้าจ้ะว่าทำเล็กนี่ละจ้ะ อืม ไอ้นะ
อืมบ่แม่น
มันอันนี้เบิ่งก่อน
อืม
อืมความหมานจ้ะไปเบิ่งกระตาเฮาบัดนี้พี่น้อง เบิ่งกระตาก่อนเด้อจ้ะ เดี๋ยวครึ่งกระตาแล้วจ้ะก็จะมี
มีกระดานเขียว
อันนี้กระดานเขียวโอ้หมานคักมาแน่เด้อจ้ะมื้อนี้ แล้วก็ไปตามรุ่นตามชมอีกรอบว่าเขาสิได้หลายตืมกันบ่เนาะจ้ะ จะโพจังสิเนาะไอ้เนาะ
เนียน
มันจะไข่ใหญ่ๆเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ บ่ อืมอยู่ เป็นสายเป็นสายเนาะไอ้เนาะคุณ
เป็นมงเป็นมง
อ่าแต่ก็หลายหลายเด้อจ้ะ เห็ดมื้อนี้ออกหลายก้นก็หลายตามเห็ดมื้อนี้
อืม
ปุ่นไอ้อืม อืม
โอ้ย
อืม งานตัว อืม
เดี๋ยว เนาะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เสียงฟ้ากัน จอนเฮ็ดมื้อนี้จ้ะ
มันแม่นขี้หินตัวเนี่ย
อย่าเด้อ อะไรอีกไอ้
อืมเดี๋ยว
ใหญ่ <laughs> ไม่ เย็นดีขนาดเนาะเพิ่น
อืม
สามสี่ไข่จ้ะ สามสี่ไข่ ไอ้ จอดรถเดี๋ยวเห็นเห็ดเสยจ้ะพี่น้อง นั่นน่ะ เขาอักลากอยู่
ก็บ่มาหาหมูเนาะ
จ้าแม่นทางหลังไม่ได้รู้ว่าข้างหลังเขา
นี่
ใช่
นี่
ผู้ใดข้างในผู้ใดอีกเนี่ย โอ้ผู้ใดอีกหน่วยนึงนะผู้ใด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 เห็นบ่ โอ้หมุนน้ำบ่ทันดอก ทำ ทำไมเบิ่งด้วย หมานหมานจ้ะทั้งมวนทั้งหมานมื้อนี้ อันนี้คือข้างทางเด้อพี่น้องจ้ะ
จอดรถ
จอดรถ อ่ะไอ้ จัดการเลย เนี่ยมาขาวอากลากอยู่จ้ะผู้นี้ตาดีบ่
โอ้
นี่ ใครไง ในทางหลักเจ้าดับมองมองตีนเจ้านี่เห็นบ่เนี่ยเนี่ย ใส่อีกเนี่ยใส่อีกเนี่ยไอ้ โอ้แต่มื้อเช้าเนี่ยเขาเก็บเอาเก็บเอาเนาะเขาบ่ได้ทายเนาะ
เจ้
อือ โอ้ เป็นอยู่จังซี่ล่ะมื้อเช้าเนี่ยพี่น้องฝนมันตกจ้ะคนก็หลายเขาก็ต้องฟ้าวแน่เนาะ ย่านบ่ทันคนคือว่า เห็ดออกหลายคักมื้อนี้ไอ้นี่มื้อนี้นี่
ติดหนทางคนไก่ไปไกลมาเนาะ
โอ้ไข่นี่บักใหญ่
สิว่าบ่มีเห็นตัวเนาะ
นี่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  ไข่บักใหญ่จ้ะ อืม โอ้
อืม
มานคักมาแน่มื้อนี้พี่น้องทั้งหมานทั้งมวนโอ้ย อ้าวว่าแต่สิบ่หมาน ว่าแต่สิบ่มีเห็ด อันไหนก่อนอันนี้ก่อนบ่อ่ะ
เอา
นี่นี่สองไข่
สองอยู่วะ
นี่ฮะ
มาที่สองสามสี่มันอาด
อ่าโอ้บ่สองบ่ส <laughs> อันนี้เต็มมือละ โอ้เสียงหมอลำอยู่ทางไหนเนาะนี่เนาะ
อืม
หอบหนึ่งจ้าพี่น้อง
อืม
จะอ่อนไข่เนาะอายนี่แต่ใหญ่ๆจ้ะ นี่ก็
อืม
น้อยๆจะใหญ่แต่ส่วนหลายจะใหญ่เนาะ น่ะ
ปาด
ใส่ก้อนไอ้
เราสิไปบักใหญ่ได้เนี่ยโอ้ย
ว่าสิเมื่อแล้วจ้ะ แต่ว่าเขาก็ตาดีเติบอยู่เนี่ย <laughs> เหลียวมาขาวๆไหม อืมอืม
ถอดแล้วนี่เนาะ
บ่บ่เฒ่าเสียงแซ่บคือเก่าอ้าย มาจัง มายังอ้ายมายัง มา หา เฮ้ยบัดสิมานจ้ะ
อืม พอหนังตัวนี้
หนังล้วนๆ โอ้ย จังไดมื้อนี่ มานคักบ่พี่น้อง อย่าเพิ่งมาเด้อข่อยขี่อยู่พี่น้อง
อืม
เออใครเพิ่นไหม พุ่นนะ
เออ เออ มันถอดแล้ว
เอา กินได้คือเก่าเมื่อคืนนี่ขอแกงแซ่บอยู่ เอาไปเลยไอ้ ลามมาเพ่ เดี๋ยวพี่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  เห็นบ่
เน่าแล้วอันนี้โอ้บ่เน่า
มาบ่
เน่าแล้ว
นี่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 
เขา
มันถือแดดได้มันก็เลยอยากแก่ไป ครบบ่ละบ่
โอ้
อีกหน่วยหนึ่งอยู่ให้
นี่เฉย
นั่นละนั่นนะอีกอีกอีก
เออ
นี่ เออ มา
ปฏิโท พูดนะ
<laughs> แดดเริ่มร้อนแล้ว สิบเอ็ดโมงแล้วจ้ะ สิบเอ็ดโมงแล้วแดดเริ่มร้อนแล้วเมื่อเช้านี่ฝนตกแห้ง แดดแล้วบัดนี้เห็ดดินก็จะเริ่มออกแล้วเนาะไอ้
แม่น
สีไข่ใหญ่ๆจ้ะ สีหรือหาบนเนาะ เอาเบิ่งยอดเห็ดที่ใดที่หมานมื้อนี้พี่น้องจ้าโอ้ยทั้งมวลทั้งหมานเด้อมื้อนี้
กระด้างมั้นะ
จ้ะ เห็ดเผาะหนังล้วนๆเด้อจ้ะมื้อนี้
ยับเต็มตา
จ้ะคนก็หลายเนาะอ้ายเนาะ
แมน
คนหลายฝนตกมื้อเช้านี่
โอ้หลายคัก
ฝนตกมื้อเช้าบ่ได้ถ่ายทำเลยจ้ะพี่น้อง แต่ละกะขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อจ้ะมื้อนี้เฮาก็มาพิกัดเก่าของเฮานี่ล่ะวัดถ้ำเล็กจ้ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ นะโอ
เบิ่งยอด้ สะอื่นสะอ่อนมื้อนี้
มันมัน เก็บมาเป็นอาทิตย์นี่มาทำมื้อนี้มื้อเดียว
<laughs> ไปกลับบ้าน
ไป